กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ เก้าสิบเอ็ด indirect ที่เป็นประโยคถามด้วย verb to do นั้น ให้เพิ่มคำว่า whether หรือ if เข้ามา แต่นะครับให้ตัด verb to do นั้นทิ้งไป เช่นประโยค direct ว่า she asked me did you speak English หล่อนได้ถามฉันว่าฉันพูดภาษาอังกฤษได้หรือไม่ เราทำเป็น indirect ได้ดังนี้นะครับ เป็น she asked me ask นะครับ หรือ ask เป็นช่องสองก็ยังเป็นช่องสองเหมือนเดิม แล้วใส่ if หรือ whether เข้ามา แล้วตัด did ทิ้งนะครับนะแล้วเราดูด้วยนะครับว่า did you speak English เป็นประโยคเป็น tense past simple ดังนั้นเราต้องมาทำให้เป็นอดีตกว่าทำให้เป็น past perfect แล้วจาก did you นะครับก็ถามฉันก็ต้องเปลี่ยน you เป็น I เป็น past perfect ก็เป็น I had spoken English ก็แปลว่าหล่อนถามฉันว่าฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้หรือไม่ ขออภัยด้วยนะครับ คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลไว้ให้